สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะกับครูยะและก็คุณครูใหม่ค่ะ
คุณครูใหม่ค่ะ
อ่าวันนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูยะจะมี อะไรให้เด็กๆทายกัน วันนี้คุณครูมีกระดาษ เอ สี่ ค่ะ มีดินสอค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกครูใหม่
สีค่ะ
มีสีเทียนนะคะ
อ่า
เด็กๆทายดูสิคะว่าครูจะทำอะไรกัน นะคะ
อาทิตย์นี้นะคะ เราเรียนเรื่องหน่วยผักผลไม้นะคะอ่าเด็กๆลองทายดูนะคะ คุณครูยะวาดรูปอะไรเอ่ยอ่า
คุณครูนะคะจะใช้ปากกาเคมีนะคะ ที่บ้านเด็กๆอาจจะใช้ดินสอก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ที่ครูใช้ปากกาเคมีเพื่อให้เด็กๆได้เห็นกันชัดเจนนะคะอ่ะลองดูก่อน อย่างแรกคุณครูจะวาดอะไร
อ่าลองเด็กๆลองดูนะคะ คุณครูยะวาดรูปอะไรเอ่ย อ่ารูปอะไรคะ
อันนี้เขาเรียกว่าวงอะไรลูก เห็นไหมเอ่ย
วงอะไรคะ
วงอะไรคะ วงกลมนะคะ อาจจะไม่กลมหน่อยเนาะ ดูก่อน อ่ะ มีอะไรอีก เขาเรียกว่าอะไรคะคุณครูใหม่
อ่าเป็นก้านอ่า
ก้านนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า
อ่า
ส้มนะคะ ส้มภาษาอังกฤษว่าอะไรเอ่ย
orange
orange นะคะ โอเค อ่ะ ประโยชน์ของส้มมีอะไรบ้างครูใหม่อธิบายได้เลยค่ะ
อ่า ส้มนะคะ เด็กๆเคยทานไหมเอ่ยอ่าเคยทานนะลูกนะอ่าส้มนะคะเป็นแหล่งรวมวิตามินซีอ่าชนิดหนึ่งโดยเฉพาะอ่าวิตามินซีที่ช่วยสร้างคอลลาเจนอ่าส้มอาจจะมีรสเปรี้ยวบ้างรสหวานบ้างนะคะส้มจะบำรุงผิวพรรณและทำให้สุขภาพดีนะคะบำรุงสายตาและสร้างกระดูกให้เด็กๆแข็งแรงด้วยนะคะอ่า ระหว่างผลไม้มีส้มแล้วเด็กๆลองดูนะคะคุณครูยะวาดรูปอะไรอีกเอ่ย
เมื่อกี้ส้มสีอะไรแล้วนะ เรายังไม่ได้เสนอเลย ส้มสีอะไรเอ่ย
สี สีส้มค่ะ
สีส้มนะคะภาษาอังกฤษของสีส้มก็คือ
orange
orange นะคะ ต่อไปครูวาดแล้วเมื่อกี้
อ่านี่รูปอะไรคะ
อะไรเอ่ย
อ่า
อะไรเอ่ยคะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นะคะ สีอะไรคะครูใหม่
อ่าสตรอเบอรี่นะคะสีอะไรลูก สีแดงอ่าสีแดงแล้วก็ข้างบนจะเป็นสีอะไรคะ
สีแดง สีเขียวค่ะครูใหม่
อ่าสีเขียวนะคะผลไม้
อ่า อ่ะต่อไป รูปอะไรเอ่ย รูปอะไรคะ
อ่ากลม
รูปมังคุดค่ะครูใหม่สีอะไรเอ่ย
ๆมังคุดสีม่วงค่ะ เดี๋ยวแม่มองหาสีม่วงก่อนนี่ไงคะสีม่วงแล้วก็
สีม่ว ง กับสีข้างบน
กับ สีน้ำตาลค่ะ
ข้างในล่ะคะ ข้างในพอปอกเปลือกออกมาแล้วมันจะเป็นสี
สีขาว
สีขาวค่ะ ต่อไป ผลไม้ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นผักค่ะ เดี๋ยวครูจะวาดรูปผักให้เด็กๆดูให้เด็กๆทายนะคะว่าเป็นผักอะไร
คุณครูยะกำลังวาดอยู่นะคะเด็กๆอ่าลองมองดูนะคะเป็นรูปอะไรเอ่ย
เอ๊ะร่มไหมเนี่ย ใช่ร่มไหมเอ่ย
คล้ายๆร่มเลย
<laughs> อ่ะข้างล่าง ข้างล่าง อ่ะเด็กๆดูหน่อยค่ะ
อ่า
เป็นรูปอะไรเอ่ย
รูปอะไรคะ
รูปเห็ดค่ะ เห็ดภาษาอังกฤษว่าอะไรคะครูใหม่
มัสรูมค่ะ
มัสรูม ต่อไป ประโยชน์ของเห็ดมีอะไรบ้างเอ่ย
อ่าเห็ดนะคะเห็ดนี้นะคะจะเป็นเชื้อราชนิดอ่าชั้นสูงชนิดหนึ่งแต่ฟังดูแล้วนะคะเด็กๆอาจจะไม่ชอบรับประทานนะคะแต่ว่าเห็ดนะคะจะเป็นอ่า ผักที่ มีประโยชน์อย่างหนึ่งเลยนะคะอ่าเขาจะช่วยเรื่องระบบระบบบำรุง ต่างๆในร่างกายและช่วยกระตุ้นการทำงานของร่างกายของเด็กๆนะคะสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายให้เด็กๆแข็งแรงและอีกอย่างนะคะช่วยเรื่องการควบคุมน้ำหนักได้ดีเลยค่ะเพราะว่าเห็ดนะคะจะไม่จะเป็นผักที่ไม่มีไขมันจะมีน้ำตาลและเกลือในปริมาณที่ค่อนข้างต่ำค่ะ
อ่ะ คุณครูยาวาดรูปอะไรเอ่ย
อ่ารูปอะไรคะผัก
ผักอะไรเอ่ย มีใบด้วย ใบสีอะไรคะ ใบ
ใบสีเขียวอ่า
สีเขียวเขาเรียกว่าผักคะน้านะคะ
ค่ะผักคะน้านี่นะคะจะคล้ายๆกับผักกวางตุ้งนะคะเด็กๆ
ต่อไปอีกอันหนึ่ง อันสุดท้ายแล้ว
อ่า
อะไรเอ่ยมะอะไรคะ
นี่เด็กๆเด็กๆชอบทานมากเลยค่ะ
มะเขือเทศนะคะ สีอะไรคะคุณไม้
สีแดงค่ะ
สีแดงค่ะ ข้างบนมันจะเป็นสี
เขียวค่ะ
สีเขียว อันนี้ก็มีประโยชน์นะคะ ที่คุณครูวาดไปมันเป็นแค่ตัวอย่างนะคะ มันจะมีผักเยอะแยะมากมายเลย ทั้งผักผลไม้เยอะแยะมากมายเลยที่ที่คุณครูยังไม่ได้เอ่ยไป สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูยะและก็คุณครูใหม่ก็จบการนำเสนอแค่นี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฝนตกจักจักมือซ้ายถือปลา มือขวาถือผัก พอถึงที่พักวางผักวางปลา พอถึงศาลาวางปลาวางผัก สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้ครูศรีกับครู
ครูจูนนะคะ
อ่า วันนี้ครูศรีกับครูจูนจะมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์โดยการ พิมพ์ภาพจากเศษวัสดุที่คุณแม่ใช้ในครัวนะคะ เหมือนวันนี้ครูศรีเข้าไปในครัวนะคะครูศรีก็ไปเจอผักกาดขาวอ่าคุณแม่ซื้อมาจากตลาดนะคะ คุณครูเจอคุณครูจูนเจออะไรคะ
เจอมะนาวค่ะ
อ่าครูจูนไปเจอมะนาวมานะคะครูศรีก็เลยไปขอคุณแม่มา บอกคุณแม่ว่าคุณแม่ขาส่วนส่วนปลายของส่วนปลายนี่แม่ไปทำกับข้าวส่วนโคนมันเนี่ย ครูศรีขอนะคะอ่าคุณแม่เขาถามว่าแล้ว ครูศรีจะเอาไปทำอะไรคะครูศรีบอกครูศรีอุ๊บไว้ก่อนค่ะ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่าครูศรีกับครูจูนจะมาทำอะไรกันกับเศษผัก ในครัววันนี้นะคะอ่าก่อนอื่นเรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวครูศรีจะเฉลยว่าครูศรีจะทำ กิจกรรมอะไรนะคะอ่าครูจูนคะ
วันนี้มีสีนะคะ แล้วก็มีภูกัน
อ่าครูศรีมีกระดาษ
สี อืมสีสามารถเลือกได้ตามเด็กๆชอบเลยนะคะ
อ่า
สีอะไรก็ได้ค่ะ
อ่าครูจูนคะครูจูนแนะนำสีที่อยู่บนโต๊ะหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ วันนี้ครูจุนมีสีแดงนะคะ สีแดงภาษาอังกฤษคือ
Red
อ่าถูกต้องนะคะ
ค่ะ
สีที่สองค่ะ สีฟ้า
สีฟ้า
บลูนะคะ
Blue สีฟ้าค่ะ
อ่า แล้วก็สีที่สามค่ะ สีเหลือง
Yellow ค่ะ
แล้วก็สีที่สี่นะคะ สีเขียวค่ะ
Green สีเขียวค่ะนะคะอ่าทีนี้เมื่อเด็กๆรู้จักสีแล้วนะคะเด็กๆรู้จักผักแล้วยังคะผักอ่ารู้จักไปแล้วใช่ไหมคะอ่าทีนี้ครูศรีกับครูจูนเริ่มเลยนะคะ อ่าครูจูนจะพิมพ์ภาพอะไรคะ
ของครูจุนเอามะนาวค่ะ
อ่าครูศรีขอหัวผักกาดนะคะอ่าพร้อมกันค่ะ
เด็กๆเอากระดาษขึ้นมาแล้วพับครึ่งนะคะ
ครูศรีชอบสีแดงก่อนที่เด็กๆจะใช้สีเด็กๆบางบางคนเนี่ยอ่าแมวเปิดขวดสีไม่ได้นะคะสีของครูสีนี้ครูสีไม่ผสมน้ำนะคะถ้าเด็กๆผสมน้ำสีที่เด็กๆพิมพ์ลงไปใน อุปกรณ์มันก็จะจืดนะคะเพราะฉะนั้นครูสีจะไม่พิมพ์ อ่าครูสีจะไม่ผสมน้ำขอโทษค่ะ อ่านะคะอ่าเด็กๆก็หยิบอุปกรณ์ขึ้นมาแล้วก็ผู้การวางลงบน วัสดุที่เด็กๆต้องการนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า พิมพ์แล้วมันจะเป็น ภาพอะไรนะคะ เด็กๆอดใจรอนิดนึง ตื่นเต้นไหมคะครูจูน
ตื่นเต้นค่ะ มันจะออกมาเป็นรูปอะไรกันนะ
อันนี้ขั้นตอนนี้ถ้าเด็กๆไม่ จับคู่กันไม่ถนัดนะคะเด็กๆก็สามารถให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะคะ ครูศรีจะพิมพ์แล้วนะคะ ว้าว สวยจังเลย อ่าทีนี้ครูศรีจะใช้สีเขียว เด็กๆอยากรู้ไหมคะครูศรีจะใช้สีเขียวทำอะไร อันนี้มันไม่ได้อยู่ในครัวนะคะเด็กๆอยู่หน้าบ้านค่ะคุณครูก็เลยเห็นว่าใบมันสวยเขาเรียกว่าใบเฟิร์นนะคะครูศรีก็เลยไปหยิบมาแต่ว่าขอคุณแม่แล้วนะคะ
ของครูสีสวยมากเลยนะคะเด็ก
อ่าครูจูนพร้อมไหมยังคะ
ๆพร้อมแล้วค่ะ
อ่า เด็กๆคะปิดตาค่ะหนึ่งสองสามเย้ ของครูศรีเป็นรูปอะไรคะ อ่าครูจูนคะบอกหน่อยสิคะของครูศรีรูปอะไรคะ
เป็นรูปดอกไม้นะคะ เป็นรูปดอกกุหลาบค่ะ
อ่าเห็นไหมคะอ้าวของครูจูนของครูจูนเป็นรูปผีเสื้อ
บินได้ด้วยนะคะ
อุ้ยของครูศรี บินไม่ได้แต่ว่าสวยงามใช่ไหมคะอ่า ครูศรีหวังว่ากิจกรรมนี้อ๋อครูศรียังลืมบอกไปว่า กิจกรรมนี้ชื่อกิจกรรมว่าพิมพ์ภาพจากวัสดุอุปกรณ์ที่ว่า เศษผักเศษอะไรที่เหลือจากในครัวนะคะก็คือพิมพ์ภาพอุปกรณ์นั่นเองนะคะอ่าวันนี้ครูศรีหวังว่าเด็กๆคงสนุกกับกิจกรรมที่ครูศรีจัดขึ้นนะคะอ่าครูจูนคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้นะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องผักและผลไม้นะคะอ่ะวันนี้จะเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์เกี่ยวกับการปั้นดินน้ำมันนะคะ จะมาเรียนรู้กับครูจุ๊บนะคะครูกุ้งค่ะ และก็ครูสุนะคะ ค่ะ ผักผลไม้ของเรามีหลายประเภทหลายชนิดนะคะ ที่เด็กๆจะรู้จักกันนะคะอ่าวันนี้ครูจุ๊บจะแนะนำเรื่องผลไม้ก่อน ผักที่ครูจุ๊บปั้นนะคะผลไม้ที่ครูจุ๊บปั้นนะคะ ก็จะมีนี้นะคะหนึ่งมะม่วงค่ะสองกล้วยค่ะ สาม ส้มนะคะ มีหลายประเภทเลย ต่อไปค่ะ เป็นผักที่คุณครูสูนะคะ จะมีผักอะไรบ้างคะครูสูที่เราปั้นกัน
ค่ะ มีข้าวโพดนะคะ แครอทค่ะเด็กๆ แล้วก็เป็นฟักทองค่ะ แล้วก็พวกพริกต่างๆนะคะ รวมถึงผักใบค่ะ ประเภทใบนะคะ
ก็มีคะน้าผักกาดค่ะ
มีคะน้า ใช่
อ่าแล้วก็ กิจกรรมนี้นะคะที่เด็กๆจะได้ก็คือกล้ามเนื้อมัดเล็กและกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ คือการที่เด็กๆปั้นดินน้ำมันหรือว่าขยำดินน้ำมันจะทำให้กล้ามเนื้อมือของเราอ่ะแข็งแรงขึ้น และเด็กๆก็จะได้เรียนรู้เรื่องสีนะคะ คือผักของเรามีหลากหลายสีสันนะคะ จะมีทั้งสีเขียว
สีส้มค่ะ
อ่าแล้วก็สีม่วงสีเหลืองต่างๆนะคะ และก็เด็กจะได้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเรื่องสีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาวันนี้นะครูจุ๊บก็จะมาสอนการปั้นผักที่ชื่อว่าแครอทค่ะ แครอทนะคะ แล้วก็จะสอนผลการปั้นผลไม้เป็นรูป อ่ามังคุดนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ได้เลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราหยิบสีส้ม อ่า มันจะเป็นก้อนๆนะคะ ให้เด็กๆบ
มานวดี
บนวดคลึงให้มันนิ่มก่อนนะคะ
ให้มันนิ่มค่ะให้มันเข้ากันด้วยนะคะ
อ่า เพื่อมันจะสะดวกในการปั้นนะคะ เด็กๆ ถ้าเราไม่ทำให้มันนิ่มหรือว่านวลก่อน เราจะปั้นออกมาแล้วมันจะไม่อยู่ตัวนะคะ มันจะทำให้ ดินน้ำมันที่เราจะมาต่อกันมันจะไม่ติดกันนะคะ มันจะทำให้ หลุดออกได้ง่ายค่ะ อ่า จากนั้นก็เมื่อเด็กๆบีบนวดจน ดินน้ำมันนิ่มแล้วนะคะ
เข้ากันแล้ว
ให้เด็กๆปั้นกลมๆค่ะ ปั้นเป็นรูปกลมๆก่อน ปั้นกลมๆแบบนี้เลย อ่า เราจะได้ดินน้ำมันก้อนกลมแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เด็กๆคลึงค่ะ ให้มันยาวลงไป โดยที่ให้ส่วนหัวมีขนาดใหญ่ และส่วนหางมีขนาดเล็กลงนะคะ คล้ายๆกับแครอทนะคะ นี่ อ่า เมื่อเด็กๆได้แล้วก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ เป็นเหมือนคุณครูแล้วยังคะเด็กๆ อ่า ต่อไปค่ะครูสุทำยังไงต่อคะ
ต่อไปค่ะ เมื่อเป็นส่วนของแครอทแล้วเราก็มาทำ อ่าเป็นเรียกว่าเป็นก้านเป็นใบสีเขียวนะคะ
อ่าเราก็ติดลงไปเลยนะคะ อ่า
ใช่ค่ะ
ทำให้มันเป็นยาวๆก่อนนะคะ
เราก็คลึงเหมือนเดิมนะคะ
ต้องคลึงก่อนนะคะ
คลึงให้ยาวๆเหมือนเดิมนะคะ
ให้มันยาว
แล้วก็ติดลงไป
ที่
ติดลงไปเลยนะคะ อ่า ทีนี้เราก็จะได้แครอทนะแล้วนะคะแครอทสำเร็จรู่ป
ๆนี
แต่คุณครูว่ามันขาดไปอย่างนึงนะคะ เราต้องเพิ่มสีสันให้มันด้วย มีลายของแครอทค่ะ เด็กๆสามารถใช้ เล็บมือกรีดทำลายให้ได้เลยนะคะอ่าครูสุครูกุ้งให้เด็กๆดูชัดๆเลยค่ะอ่า
อื มค่ะ
ทำได้ไหมคะเด็กๆอ่า เสร็จแล้วยังคะครูกุ้ง
อืม และเด็กๆก็ได้แครอทมาแล้วหนึ่ง
แครอทนะคะได้แล้วหนึ่งชิ้นอ่าต่อไป
หนึ่งชิ้นค่ะ
ครูสุก็จะมาแนะนำวิธีการปั้น มังคุดนะคะเป็นผลไม้เราเรียนรู้เรื่องผักไปแล้วเราได้ผักไปหนึ่งชิ้นแล้วต่อไปเราก็มาทำเป็นมังคุดนะคะอ่า
มังคุดค่ะมังคุดนี่เราจะใช้ดินน้ำมันสีม่วงนะคะ
อ่าดินน้ำมันสีม่วง
ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะคุณสุ
สีม่วง purple ค่ะ
อ่า เห็นไหมเราได้คำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วย purple นะคะสีม่วงเป็นมังคุด
อ่าแล้วก็หลังจากนั้นเด็กๆก็
ทำเหมือนเดิม
ทำ
ทำการ
ค่ะ
เหมือนเดิมค่ะ
บีบนวดคลึงเหมือนเดิมนะคะ ให้ดินน้ำมันมันนิ่มนะคะ
อ่า
พอดินน้ำมันนิ่มแล้วนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆก็คลึง
อืม
เป็นวงกลมนะคะ เพราะว่ารูปทรงของมังคุดเนี่ยจะเป็นวงกลมนะคะ
ให้มันปั้นๆหน่อยไหมคะครูกลมๆปั้นๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
นี่ค่ะคุณสุ
มังคุด เนื้อข้างในเป็นสีอะไรคะมังคุดครูสุ
สีขาวค่ะ
อ่าสีขาวลูกมันสีอะไรคะ
สีม่วง
ค่ะสีม่วงค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะครูสุทำยังไงต่อค่ะอ่าเมื่อได้กลมๆแล้ว
อ่าเมื่อ เมื่อได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้สีเขียวนะคะ มาปั้นเป็นส่วนของก้านเป็นจุก
จุกของมันนะคะ
ของมันนะคะ
กลมๆเล็กๆแบบนี้นะคะเล็กมากเลยเด็กๆเห็นไหมคะ สีอะไรคะครูสุ
สีเขียวค่ะ
ภาษาอังกฤษค่ะครูสุคะ
กรีน
กรีนค่ะสีเขียวจากนั้นเราก็ปั้นไว้กี่ลูกคะจุกของมัน
ห้าอัน
ห้า
ห้าลูกนะคะเขียวเล็กๆห้าลูกนะคะเด็กๆอ่า
นะคะ อ่าแล้วเราก็เอามาแปะ
แปะลงไปเลยค่ะ
ไปก่อนนะคะ
แปะลงไป
เด็กๆมองเห็นไหมคะ
อ่าแปะลงไปนะคะ แปะลงไปเลยค่ะ อ่ากำลังจะเสร็จแล้วนะคะอีกชิ้นหนึ่งอ่า ต่อจากนั้นยังไม่สมบูรณ์เลยครูสุยังขาดอะไรไปนะ
อ่าขาดก้านที่เป็นจุกมันนะคะ
อ่า อ่าขาดจุกของ
ค่ะ
อ่า
ของมังคุดนะคะ
ของมังคุดนะคะเดี๋ยวครูสุจะทำจุกของมังคุด
แล้วก็เราก็เมื่อได้ก้านเสร็จแล้วเราก็แปะเข้าไปนะคะตรงกลาง
อ่า
แล้วเด็กๆก็จะได้ มังคุดนะคะ
อืมเสร็จแล้วนะคะมังคุดตอนนี้อ่าได้แล้วนะคะ
ประมาณนี้เลยค่ะ
ค่ะเด็กๆอย่าลืมนะคะเปิดชมกันแล้วชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะมาร่วมทำการอ่ามาร่วมกันทำด้วยกันนะคะดินน้ำมันหาได้ไม่ยากนะคะเด็กๆอ่าวันนี้ครูจุ๊บกับครูครูสุครูกุ้งก็ ขอจบการนำเสนอการปั้นดินมันให้เด็กๆเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับครูหนึ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูหนึ่งมีกิจกรรมสร้างสรรค์มาให้กับมาให้เด็กๆลองทำดูนะคะ วันนี้คุณครูหนึ่งก็จะมีคุณครูมาช่วยด้วยหนึ่งคนนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณครูโบค่ะ
ค่ะคุณครูโบวันนี้คุณครูหนึ่งกับคุณครูโบก็จะมีกิจกรรมสร้างสรรค์ให้กับเด็กๆนะคะ วันนี้เราจะทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้กิจกรรมขยำกระดาษรูปส้มนะคะ
อื
เด็กๆรู้จักส้มไหมคะ
ม
เคยทานหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเราลองมาทำดูนะคะ
ค่ะ
อุปกรณ์ในวันนี้ก็จะมีกระดาษสี ซึ่งเราจะใช้สองสีนะคะ สีส้มและสีเขียว สีส้มเดี๋ยวเราจะขยำเป็นรูปส้มนะคะ เด็กๆเตรียมกระดาษไว้ประมาณนี้นะคะ ส่วนสีเขียวเราจะทำเป็นก้านและก็ใบนะคะ สำหรับก้านเตรียมไว้ประมาณนี้ แล้วก็ใบคุณครูเตรียมไว้ประมาณนี้นะคะ เป็นใบเล็กๆ
ค่ะสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือ
กาวค่ะ
ใช่แล้วค่ะค่ะเดี๋ยวเราลองมาทำดูนะคะ
นี่ค่ะคุณหนึ่ง
ขั้นตอนแรกนะคะ
เราก็จะเริ่มขยำกระดาษลงที่ส่วนมุมทั้งสี่ด้านนะคะ ทางเด็กๆทำตามคุณครูนะคะ
ขยำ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 
ขยำขยำด้วยมือของเด็กๆนะคะ
โอ้เราใช้สองมือเลยใช่ไหมคะครูโบ
ใช่ค่ะคุณหนึ่ง
เราต้องปั้นเป็นก้อนๆกลมๆนะคะ เหมือนลูกส้มเลยอ่า ขยำเป็นกลมๆเลย อุ้ยครูโบของคุณหนึ่งน่ารัก
ค่ะคุณหนึ่ง
อ่า ได้แล้ว ต่อไปเราทำอะไรกันคะ
ต่อไปเราก็วางลูกส้มไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาเตรียมขยำก้านกันนะคะ
อ่าก้านนี้นะคะก็จะขยำเป็นรูป ตรงๆเลยอ่าขยำเข้าไปเลยค่ะรวบๆเข้าไปข้างในแล้วก็เราจะบิดตรงมุมนิดเดียวนะคะให้มันเข้ากันอืมก็จะได้แล้วก้าน อ่าพอเราได้ก้านแล้วเราได้ผลส้มแล้วเราก็จะมาประกอบกันนะคะเดี๋ยวให้คุณครูโบประกอบเลยค่ะ
เรามีกาวที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะเด็กๆ เราก็จะใช้กาวนะคะ ทาที่ผลส้มที่เราขยำไว้ อย่างนี้นะคะ
ทาไปเลยทาเลย
เมื่อทากาวเสร็จแล้ว เราก็จะแปะลงในกระดาษที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็จะได้รูปผลส้มกลมๆอย่างนี้นะคะ
ยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จใจเย็นๆนะคะ
ต่อไป
ยังไม่เสร็จ
ต่อไปเรามาประดิษฐ์ก้านกันนะคะ ที่เราขยำไว้แล้ว เราก็ทากาวเหมือนเดิมนะคะเด็กๆ
จ้าทาไปเลยลูกทาไปเลย จะใช้แปรงสีฟันเหมือนของครูโบ หรือว่าจะใช้นิ้วก็ได้นะคะ เด็กๆไม่ต้องกลัวนะคะ กาวพอเรามันแห้งเนี่ยเราก็จะใช้มือถูด้วยกันเนี่ยก็จะหลุดออกนะคะ ไม่ต้องกลัว
ได้แล้วค่ะก้าน
เสร็จหรือยัง
ต่อ
เสร็จหรือยังแบบนี้เสร็จหรือยังคะ โอ้ใช่ถูกต้องครูโบลืมใบ
ลืมใบไปนะคะ
อื
ใบเราก็จะทากาวเหมือนกันนะคะ
ม
ทาตรงด้านปลายของใบนิดนึงนะคะ
จ้าลองทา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 เลย
เสร็จแล้วเราก็เอามาแปะ
อ่าได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ
เสร็จแล้วผลส้มเห็นไหมคะ สวยไหมเอ่ย สวยใช่ไหม เด็กๆลองทำนะคะ ลองทำดูที่บ้านแล้วก็อย่านะคะ อย่าทำเพียงคนเดียว ชวนคุณพ่อคุณแม่มาทำด้วยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วถ่ายรูปมาโชว์คุณหนึ่งกับครูโบด้วยนะคะอ่าวันนี้คุณหนึ่งกับครูโบก็เสร็จกิจกรรมสร้างสรรค์แล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย